สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำแพ็กเกจสกุชี่นะคะ อุปกรณ์ค่ะก็จะมีสีไม้นะคะ สีไม้ หรือจะใช้เป็นสีน้ำหรือปากกาเมจิกก็ได้ แล้วก็น้ำค่ะ กบเหลา คัตเตอร์ค่ะ แล้วก็ไม้บรรทัด แล้วก็กระดาษรีไซเคิลนะ ค่ะโอเคอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะเป็นแพ็กเกจสกุชี่ของเรานั่นเอง นี่เป็นขนมปังญี่ปุ่นนะสโลนะคะ homemade นะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย วันนี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะใช้สี ก็ขอแนะนำให้ใช้เป็นสีแหลมๆนะ แต่ถ้าไม่แหลมก็ใช้ตัวเหลาๆเราจะใช้สีชมพูนะ อีกนิดนึง ให้มันแหลมประมาณนี้นะคะ ค่ะโอเค ขอไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนแรกก็นำกระดาษมานะคะ แล้วก็เขียนชื่อร้านนะคะ หรือว่า อะไรก็ได้นะคะ จะวาดรูปตกแต่งนะ ก็แบบลืมนะคะ แล้วก็ผ้านะ ก็จุ่มน้ำถ้าเยอะไปก็แบบเขียวๆหน่อยไม่งั้นกระดาษมันจะลุ่ยนะ แล้วก็เขียนเลยค่ะ เพื่อที่จะให้มันมีความนูนสวยนะ แล้วก็แบบเข้ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเขียนเสร็จแล้วมาดูกัน ไว้ ค่อยค่ะ เราก็เขียนเสร็จแล้วนะ ใครจะตกแต่งอะไรแบบวาดรูปตกแต่งอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็นำคัตเตอร์กับไม้บรรทัดค่ะ เดี๋ยวนะขอขยับกล้อง โอเคค่ะ นะคะ เพื่อให้มันมีความตรงนะ ก็นำคัตเตอร์ออกมา แล้วก็ล็อกนะคะ ตัวล็อก ก็ขีดนะ จะใช้ไม้บรรทัดแบบไหนก็ได้นะ แต่เราขอแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดเหล็กดีกว่า เพราะว่าอะไรมันแบบไม่งออะไร เวลาโดนคัตเตอร์กรีดจะได้ไม่ ขาดนะคะ โอเคเนี่ยมันยังไม่โอเคนะ เราก็ต้องพับนะคะ แล้วก็กรีดซ้ำอีกรอบนึงนะคะ โอเค พื้นล่างได้แล้วนะคะ ก็ค่อยๆฉีกออกมา แล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ โอเค โอ้ย นี่ค่ะ นะแล้วก็สกอตเทป ค่ะแล้วก็จะนำมาติดกัน เดี๋ยวเราขอไปติดก่อนนะ ค่ะโอเคนะแล้วที่เราเอาสกอตเทปแบบปิดเคลือบทีเดียวเพื่อจะได้มีความเงานะคะ เราก็จะเลือกติดจากข้างหลัง เสร็จแล้วนี่นะคะข้างหลัง ค่ะโอเคเพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปขายหรือทำเล่นได้แล้วค่ะ โอเคนะก็อย่าลืมมีถุงนะคะขอแนะนำให้ใช้เป็นถุงแก้วหรือใครจะใช้ถุงมัดแกงก็ได้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย